พาไปสัมผัสกับความประหลาดใจที่แอบซ่อนอยู่ติดกับรถไฟฟ้าอย่างย่าน บางพลัด กรุงเทพมหานคร ย่านเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับครับ
วันนี้มีเวลาประมาณหนึ่งเนาะเดี๋ยวพาไปที่วัดก่อนก็จะมีที่วัดเนี่ยคือวัดบางพลัด ก็จะมีตลาดเช้าแล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดลัดเลาะเข้าสวน เพราะว่าพื้นที่ในเนี้ยมันเป็นสวนเก่าแล้วก็เป็น Art Space เป็นพื้นที่แบบทำกิจกรรมสร้างสรรค์ชื่อว่า When Life Gives You Lemon
ครับผม
ประมาณนี้นะครับ
ได้ครับ
ไปเลยไหม
ไปเลยครับไปเลยพร้อมแล้ว
นี่ ลองเลือกดูว่าใครใส่คันไหน
คันนี้แล้วกัน
ตลาดนัดวัดบางพลัด ตลาดเล็กๆ ที่สะท้อนวิถีชีวิตของชุมชนเก่าแก่ในย่านบางพลัด ทุกเช้าตรู่ผู้คนต่างมาจับจ่ายพูดคุย และแบ่งปันรอยยิ้มให้กัน ของกินพื้นบ้านยังคงหอมกลิ่นแบบดั้งเดิม จากตลาดเราปั่นลัดเลาะผ่านซอยจรัญสนิทวงศ์ 72 มุ่งสู่วัดอาวุธวิกสิตาราม สิ่งที่โดดเด่นภายในวัด ศาลาแม่บุญเรือน โตงบุญเติม อุบาสิกาที่ยึดมั่นในศีลปฏิบัติธรรม รวมถึงเป็นหมอพื้นบ้านที่ช่วยรักษาคนโดยไม่คิดเงิน เป็นที่เคารพศรัทธา แม้ท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่ผู้คนยังมากราบไหว้ขอพร และน้ำมนต์ของท่านยังถือว่าศักดิ์สิทธิ์ มัสยิดบางอ้อ จากวัดเราปั่นผ่านซอยเล็กๆ มุ่งสู่ฝั่งบางอ้อ มัสยิดบางอ้อได้รับการออกแบบโดยช่างจีน แต่ผสมลวดลายเปอร์เซีย บาโรก และศิลปะแบบเรอเนซองส์ ที่นี่ไม่ใช่เพียงศาสนสถาน แต่เป็นหัวใจดึงดูดของชุมชน ที่ยังคงรักษารากเหง้า บำรุงศรัทธา และอยู่ร่วมกับวัดและบ้านเรือนข้างเคียงอย่างกลมกลืน ในบางพลัด ความต่างไม่ได้แยกเรา แต่เชื่อมเราเข้าหากัน ปั่นจักรยานต่อมาอีกไม่ไกล ถึงคาเฟ่ชื่อเก๋ When Life Give You Lemon ชื่อที่แปลว่า เมื่อชีวิตให้มะนาว เราก็ทำน้ำเลมอนซะเลย คือตัวแทนของความคิดสร้างสรรค์ที่เติมความสดใสให้บางพลัด โดยการนำเสนอพื้นที่พักผ่อนที่ทันสมัย ภายในคาเฟ่ยังมีกิจกรรมมากมาย
การปั่นจักรยานท่องเที่ยวในวันนี้พาเรามาสู่ร่องรอยสุดท้ายของอดีต บางพลัดในอดีตคือพื้นที่สวนผลไม้ท้องร่องที่อุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะทุเรียน กระท้อนและส้มโอ บ้านสวนอำแดงเจริญ เป็นหนึ่งในพื้นที่สีเขียวที่ยังคงยืนหยัดอยู่ในเขตเมืองใหญ่ เป็นเสมือนตัวแทนของวิถีชาวสวนดั้งเดิม ที่กำลังถูกกลืนกินด้วยป่าคอนกรีต ซึ่งเจ้าของสวนยังคงตั้งใจที่จะรักษาพื้นที่แห่งนี้ไว้ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และศูนย์รวมของเก่าแก่ทางวัฒนธรรม
บางพลัดสอนเราว่า การพักใจไม่จำเป็นต้องหนีไปที่ไกลๆ แค่เปิดใจให้กว้างพอ จะเห็นว่าความสบายใจมันอยู่ใกล้แค่เอื้อม บางพลัด ย่านที่ไม่ได้มีแต่แม่น้ำไหลผ่าน แต่มันมีความอบอุ่นของผู้คนที่ยังไหลอยู่ในทุกลมหายใจ